สวัสดีครับ ลิเกคณะคเณศเขมนิน เดิมมีชื่อว่าธรรมสร เกิดจากการทำกิจกรรมด้านศิลปวัฒนธรรม และการแสดงพื้นบ้าน ร่วมกันของกลุ่มสามวัย คือกลุ่มเด็กเยาวชน กลุ่มวัยทำงาน และกลุ่มผู้สูงอายุ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตาก ได้เข้ามาส่งเสริม และสนับสนุนให้จัดตั้งคณะลิเก จนมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ในนามของศิลปินคเณศเขมนิน ขอขอบพระคุณ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตาก ที่ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมา ขอบพระคุณครับ
ที่บังกะโล ราน ปลูกอยู่ท้ายยานรัง ใหญ่ หน้าต่างติดม่าน ทันสมัย เอาใหญ่โตกว่าใคร งามโค้ง ผมเป็นคนรวย ถ้าเงินทอง ไม่เคยเศร้าหมอง ไร้ทุกข์ จะไปทางไหน ผมมีความสุข ไม่เคย จะทุกข์ ไม่ยโส ผมถือธรรมะ เป็นสิ่งสำคัญ ทุกวัน ผมตั้ง นะโม ตัวเรานี้ ให้นามว่าเศรษฐีบรรลือ มีลูกอยู่แล้วมีเมียอยู่แล้วเมียนี่ชื่อว่าคุณหญิงทับทิม มีลูกชื่อว่าแตงโมแต่ลูกเนี่ยมันเป็นฝั่งเป็นฝาไปแล้ว มีสามีแล้วชื่อว่าเฉลิม แต่เรานี่เนี่ยทุกวันนี้นะอุ้ยไม่อยากจะบอกเลย ทุกวันนี้ต้องใช้ธรรมะอ้างเป็นเหมือนว่าโยนหินถามทางเนี่ยจะออกไปนอกบ้านเนี่ยก็ต้องใช้ธรรมะธรรมะอ้างอิงพูดกันง่ายๆเลยมือถือสากปากถือศีลจะหลอกเมียออกจากบ้าน ก็ต้องบอกว่าไปปฏิบัติทงปฏิบัติธรรม วันนี้ก็เช่นกันเนี่ยตั้งใจว่านัดกันไว้เจ้าเฉลิมเนี่ยโอ้ยลูกเขยคนหนึ่งมันได้ดังใจจริงๆนัดกันไว้ร้านประจำ จะไปดูคาราโอเกะสาวเต้นสวยๆเนี่ย พูดแล้วก็ไม่อยากจะพูดแหมต้องไปบอกเมียว่าโอ้ตัวเรานี่ถือศีลอย่างงู้นอย่างนี้อ่าวันนี้ก็ตั้งใจจะไปบอกเมียก่อนว่าจะไปถือศีลปฏิบัติธรรมที่วัดอะไรนะ เอ้า วัดท่าแค ไปดีกว่า
ไม่เนียมไม่อายเพราะหนูไม่ใช่นางเอกที่ออกมายืนเก๊กเนียมเนียม เล่นเป็นนางร้าย ลอยเล่ห์เหลี่ยมละตอแลล้นเปี่ยมอย่างรัว พ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยเคยเป็นนางเอกแม้มันไม่ถูกสเปครู้เปล่าอ่ะพอได้โตแล้วแม่ชอบไม่เล่าหญิงในชายห้าวรองหู อาฉากนี้จะร้ายให้ถึงใจเชียวแหละอาฉากนี้จะร้ายให้ถึงใจเชียวแหละน้องกล้วยเจอกระแดะให้ดูให้ดู เฮ้ พอค่ะโยกได้น้อยๆนะคะเพราะว่ามีสามีแล้วก็มีลูกแล้วตัวฉันเองนะคะมีชื่อว่าคุณนายทับทิมค่ะมีสามีแล้วชื่อว่า เศรษฐีบรรลือค่ะมีลูกสาวกับเขาอยู่หนึ่งคนชื่อว่าหนูแตงโม หนูแตงโมเนี่ยมีสามีแล้วชื่อว่าเฉลิมทุกวันนี้นะคะถือว่าเป็นบุญของอีฉันจริงๆค่ะมีสามีก็มีสามีที่ดีธรรมะธรรมโมวันๆเนี่ยเอาแต่ตักบาตรทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิโอ้ยชีวิตเนี้ยสุขใจแล้วค่ะลูกเขยก็เหมือนกันนะคะโอ้ยนิสัยดีทั้งคู่ชวนกันทำบุญตั่กบาตรทุกวันเลย
นี คุณหญิงคุณหญิง โอ้
อ่ะ
ยอะระหังสัมม่าสัมพุทโธภควา
คุณพี โอ้ สาธุสาธุ
สัพเพสัตตา
โอ้ย
โอ้ย
คุณพี่ แหมสวดมนต์มา
สวดมนต์กับ
ตลอดเลย
ก็สไตล์พี่ก็ต้องอย่างเงี้ยเข้าวัดเข้าวา
ค่ะ
วันนี้ก็พระใหญ่นี่คุณหญิง
อ๋อใช่เลย
โอ้ยเงินทองก็มากมายมากมีไม่รู้จะทำไงก็จะทำแต่บุญนั่นแหละ
อ่ะ
วันนี้นี่นี่มีอะไรจะบอก
ค่ะ มีอะไรเหรอคะ
นี่ตัวเนี่ยตัวเราเนี่ยจะมาขอคุณหญิงหน่อย
มาขอ
จะเดินทางไปปฏิบัติธรรมที่วัดอะไรนะ นัดกับไอ้
วัด
ไอ้เฉลิมลูกชายไว้เนี่ยวัด วัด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 ท่าแข
วัดท่าแค
ไปปฏิบัติธรรมที่โบสถ์
โอ้ยคุณพี่เขาว่าวัดเนี้ยเขาว่าวัดเนี้ยมีชื่อเสียงโด่งดังพระพุทธรูปหลวงพ่อโตเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยฉันอยากไปด้วยอะคุณพี่
รุ่งเช้าถึงจะกลับ ก็ ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยตอนนี้ไม่ได้เลย
เอา
วันพระใหญ่เนี่ยยุงยังอาจจะเยอะในวัดคุณหญิงไม่ค่อยได้เข้าวัดเข้าวามากมายเท่า ถ้าเกิดว่าคุณหญิงเนี่ยไปแล้วไปเผลอตบยุงเนี่ย เศรษฐีจะคอยบับไปด้วย
ขนาดนั้น ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เออไม่ต้องไม่ต้องไป
โอ้
ขอร้องไม่ไม่ต้องไปเลยอยู่บ้าน
ก็อยากทำบุญด้วยอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องบุญเนี่ยคุณหญิงฝากเงินไปเดี๋ยว ก็ทำให้แล้วเราก็ทำให้แล้ว
ฝากเงินไป
เออ
งั้นเอาอย่างนี้นะคะคุณพี่ เดี๋ยวอีฉันเนี่ยโอนเงินให้สักคุณพี่ห้าหมื่นไปไถ่ชีวิตโคให้หน่อยได้ไหมคะวันพระใหญ่ทั้งท
โอ้อะ
ี
โออนุโมทนาสาธุได้โคเทใส่ชีวิตโค
โอ้ย สาธุนะคะคุณพี่
โคโยตี
เออ ฮะโคอะไรนะคะ
จ้าอะไรโคกระบือ โคกระบือ
โคเนี่ย ขอเป็นโคที่แบบว่าสีขาวๆแบบขาวจั๊วเลยได้ไหมคะเอาที่แบบโตๆบึ้มๆเลยอะค่ะคุณพี่
นั่นแหละ นี่เสร็จ โอ้ยนี่ชอบเลยสเปคเลยขาวๆบึ้มๆเดี๋ยวดูก่อนมาอยู่ที่ไหนบ้าง
ฮะ
โอ้ยอยู่รัชดาก็มีอยู่รัช
ราชดาไกลจัง
อะไรนะ อ๋อไม่ใช่มันอาจจะโคชื่อสีดาก็จะไป
อ๋อ แม่พันธุ์ดีใช่ไหมคะ
สัญยอดเลย
โอ้ยคุณพี่คะเดี๋ยวจะสายคุณพี่รีบไปเถอะค่ะ
นี่ นี่ เดี๋ยวว่าแล้วไปดีกว่าเดี๋ยวเฉลิมจะคอยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
ค่ะ โอ้ยสาธุ สาธุค่ะ
เมียยังไม่มาแล้วก็จะไปไถ่ชีวิตโค
ฮะ เออห้าหมื่นโอนให้แล้วนะคะ
อนุโมทนาสาธุ
สาธุค่ะคุณพี่ <laughs> ดูสิวันพระใหญ่ทีไรต้องออกนอกบ้านทุกทีแล้วกลับมาเนี่ยโอ้โห ล่าเริงมาเลยคุณพ่อคุณแม่คะวันนี้ไม่ได้การแล้ว ฉันเนี่ยจะไปดูซะหน่อยสิแต่ก่อนจะไปต้องไปปรึกษาลูกสาวก่อนว่าเรื่องที่ชวนเฉลิมไปเนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่ารีบไปจะดีกว่า
แหมหวานตลอดเลยนะพี่
มัง หยอก เมียสาว เจ้าภรรยาง อยู่กิน กันมา ไม่มอง อยู่กับเนื้องที่ เมียพี่ผิวผ่อง รักกันเราสอง ไม่มองสี สมมุติ ว่าผัว ตายไป
เมียจะมีไหม ทันที
เดี๋ยวไม่คุณ <laughs> แหมลองใจแค่เนี้ย พอพี่ตายปุ๊บจะมีใหม่ทันทีเหรอ
เอา
น่าเสียใจจังเลย
ฉันพูดเล่นเฉยๆจ้ะพี่จ๋า
เหรอคิดว่าจะมีจริงๆเสียใจแย่เลย
อืม ใครจะไปคิดอย่างนั้นล่ะจ๊ะ
นี่ แตงโม
ว่ายังไงจ๊ะพี่เฉลิม
แตงโมก็รู้ว่า ว่าตั้งแต่เฉลิมมาอยู่กับแตงโมเนี่ยพี่ได้มีความสุขเหลือเกิน
จริงๆ
ยิ่งได้พ่อตาที่แหมมีนิสัยจิตใจคอดีเหมือนกันพี่ยังมีความสุขไปใหญ่เลย
นั่นน่ะสิแตงโมเองก็ดีใจเหลือเกินจ้ะพี่ที่แตงโมนะมีสามีธรรมะธรรมโม เข้าวัดเข้าวาเป็นประจำ
ธรรมดามีพ่อตาดีพ่อตาชวนเข้าวัดบ่อยพี่ก็ต้องพลอยไปตามท่านถ้าท่านไม่ชวนพี่ก็ไม่ไปหรอก
พี่ไม่ไปเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้ววันนี้
แต่แต่
ก็เหมือนกันแหละ
อะ
พี่อะ นัดกับพ่อไว้
วันนี้เหรอจ๊ะ
ใช่
แล้ววันนี้มันเป็นวันพระเหรอจ๊ะพี่
วันพระใหญ่ด้วยพี่นัดกันไว้ว่าจะไปถือศีลอุโบสถ
อุโบสถ
ใช่
เออแล้วพี่พี่จะไปวัดไหนล่ะจ๊ะ
พี่จังใจว่าจะไปทำบุญวัดท่านาจ้ะ
วัดท่านาเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ
แล้วคุณพี่จะไปนานไหมคะ
พี่ก็ต้องไปคืนนี้หนึ่งคืนกลับก็คงต้องเป็นพรุ่งนี้เช้าจ้ะแตงโม
พรุ่งนี้เช้าเลยเหรอจ๊ะ
จ้ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณพี่ไปทำบุญก็ขอให้ได้บุญกลับมานะจ๊ะ
โถอนุโมทนาสาธุแล้วนะจ๊ะโถแม่คุณ
แต่ที่สำคัญไปสองอย่ากลับมาสี่ก็แล้วกันล่ะคุณพี่
พี่สัญญาเลยไปสองพี่จะไม่กลับมาสี่เด็ดขาด
แตงโมเอ้ย
เอ้า
อยู่ไหมเนี่ย
คุณแม่ คุณแม่
โอ้ย
แตงโมไหว้จ้า
ไหว้พระเธอจ้าแตงโม
คุณแม่
ทำไมวันนี้อยู่คนเดียวล่ะลูก
อ้าว วันนี้เหรอจ๊ะวันนี้วันพระยังไงจ๊ะคุณแม่
ก็ใช่นะสิ อ๋อวันนี้วันพระ
คุณแม่ลืมไปแล้วเหรอจ๊ะ
แม่แก่แล้วลูกก็ขี้หลงขี้ลืมเป็นธรรมดานะสิแตงโมเอ้ย
แล้วคุณแม่สบายดีไหมจ๊ะเนี่ย
สบายดีนะลูก
แตงโมก็กะจะไปเที่ยวหาคุณแม่อยู่พอดีเลย
แม่น่ะคิดถึงแตงโมนะสิเอ้าแล้ววันนี้เฉลิมเขาไปไหนล่ะ
อ้าว ก็พี่เฉลิมบอกว่าจะไปกับคุณพ่อนี่จ้ะแม่
เฉลิมนั่นเหรอบอกจะไปกับคุณพ่อ
ใช่แล้วจ้าคุณแม่ขี้ลืมอีกแล้ว
อ๋อ ใช่แล้วคุณพ่อเนี่ยก็บอกกับคุณแม่เหมือนกันว่าจะไปกับเฉลิมไปทำบุญที่วัดท่าแคนะสิ
ใช่แล้วจ้า แตงโมนะภูมิใจเหลือเกินจ้าที่มีทั้งพ่อทั้งสามีธรรมะธรรมโมแบบนี้จ้ะคุณแม
ก็ใช่นะสิแม่นี่นะอยากไปวัดท่าแคตามคุณพ่อมากๆเลยแหละเขาบอกว่าหลวงพ่อโตเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะลูก
่ เออ คุณแม่
ฮะ
คุณแม่ พูดว่าคุณพ่อไปวัดไหนนะคะ
เอ้าวัดท่าแคไงลูก คุณพ่อเนี่ยบอกว่าจะไปสวดมนต์แล้วก็แม่เนี่ยฝากเงินไปไถ่ชีวิตโคด้วยนะลูก
ไปวัดท่าแคเหรอจ๊ะแม่
ก็ใช่นะสิลูก
เออแต่ว่า ทำไมพี่วันเฉลิมบอกแตงโมว่า ไปวัดท่านาละจ๊ะแม่
วัฒนา
วัดท่านาจ๊ะแม่
หนูฟังผิดหรือเปล่าลูก
เปล่าจ้ะคุณแม่ แตงโมไม่ได้ฟังผิดพี่วันเฉลิมบอกว่าจะไปสวดมนต์ภาวนาถือศีลอยู่ที่วัดท่านานะจ๊ะแม่
วัดท่านา วัดท่านา
ใช่ละจ้ะ
วัดท่าแค
วัดท่าแค
งั้นเอาอย่างนี้ไหมแตงโม
เออ มันแปลกๆไหมแม่
ไหนๆวันเนี้ยก็วันพระใหญ่ใช่ไหมลูก
จ้า
แม่เนี่ยจะพาแตงโม ไปถวายสังฆทาน เปิดหูเปิดตาเผื่อพวกเราเนี่ยจะตาสว่างขึ้นดีไหมลูก
เอ่อตาสว่างเลยเหรอจ๊ะแม่
ใช่จ้า งั้นเรารีบไปกันไหม
ไปจ้ะแม่ไปจ้า
ไปจ้าลูก
จ้ะแม่
ชีวิตหนึ่งสาวน้อย เจริญรอยวัยรุ่น เหมือนดอกกุหลาบประดับตระกูล ไม่เคยเสื่อมสูญความสาว ใครเกลียดโบราณแต่ฉันนี่รัก เอาไว้เป็นหลัก สอนเรา ตัวฉันเองเนี่ยมีชื่ออยู่แล้วว่าส้มโอ มีพี่ชายหนึ่งคนชื่อว่าพี่แท่งทองพ่อแม่เนี่ยก็ตายจากไปหมดแล้ว ทิ้งสมบัติไว้ให้นั่นเป็นสมบัติร้านอาหารตัวฉันเองเนี่ยรับหน้าที่เป็นนักร้องนักแสดงส่วนพี่ชายของฉันเนี่ย ฉันเนี่ยนะเหนื่อยเหนื่อยทุกสิ่งทุกอย่างในร้านเนี่ยนะฉันต้องทำเองหมดเลย ตัวของพี่ชายฉันเนี่ย ทำหน้าที่แค่เปิดร้านอย่างเดียวนี่ก็จะมืดแล้วมันไปเปิดร้านหรือยังก็ไม่รู้ฉันไปดูก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวฉันจะไปเตรียมตัวด้วยฉันจะไปขึ้นร้องเพลง
ตัวกระผมเองครับ มีชื่อว่าแท่งทอง มีน้องสาวอยู่หนึ่งคน ทุกวันเนี่ยแท่งทองเนี่ยมีธุรกิจส่วนตัวก็คือเปิดร้านอาหาร ผับบาร์คาราโอเกะมีทุกอย่างเลยครับ เนี่ยน้องสาวเนี่ยนะ เออปกติเนี่ยมันจะเป็นคนช่วยต้อนรับแขก ถ้าไม่มีน้องสาวเนี่ยเราก็จะแย่ แต่เราก็จะเบื่อมันน่ะแหละ งานการไม่ค่อยจะช่วยดูซิไม่รู้ว่ามันเป็นแม่หรือเป็นน้อง และทุกวันเนี้ยมันต้องมาหาเรา แล้ววันนี้มันทำไมไม่อยู่ร้านวะเนี่ย
โอ้
โอ้โห
ไอ้ลูกเขยไอ้ลูกเขยสุดที่รักมึงต้องให้ได้อย่างนี้
คิดว่าไม่มาซะแล้ว
มาสิมาสินี่โอ้ยโอ้ย
อ้าว
อ่ะ
เอ้า
อ่ะสวัสดีครับเสีย
โอ้ยตา
สวัสดีครับป๋า
ตาถึงตาถึงตาถึง
เฮ้ยนี่ตาถึง
เออมากันเร็วจังเลยนะครับวันนี้
เฮ้ยมาเร็วเลยวะเพิ่งมาครั้งแรกกับสองคนยังจำคนผิดหรือเปล่าเนี่ยฮะ
โอ้ย เอ้ย
ไม่ครับร้านเพิ่งเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าอย่าไปถกเถียงกันตอนเนี้ย
แหม เออ
นี่เจ้าของร้านเฮียไม่ไหวเลย
โอ้โห
นี่น้อง
ผมกำลังเพิ่งเปิดร้านเลยรีบมากันจังเลยครับ
เราเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
พี่เนี่ยอยากจะรู้ว่าร้านน้องมีเด็ดๆบอกพี่ได้ไหมแนะนำมีไหมของแนะนำอ่ะ
โอ้ ย เสียครับเนี่ยร้านผมเนี่ยเป็นร้านอาหารอาหารอร่อยที่สุดระดับ MasterChef เลยนะครับเสีย
นี่นี่นี่
ให้น้องฟังพี่นะ
ครับ
พี่มาเนี่ยอาหารนะพี่ไม่ต้องกินหรอก
ใช่แล้วเหลิม
พี่ อาหารมันสำคัญพี่สองคน
ไอ้เหลิมเข้าเรื่องเลยพ่อไม่ไหวแล้วเร็วสิมัน
ทานอาหารนะ
นี่ป๋าป๋าชอบร้องคาราโอเกะไหมครับ
เฮ้ย มัน
ชอบนักร้องสวยๆขาวๆอึมๆไหมครับ
นั่นแหละมีไหม
มีสิครับ
เหลิมพ่อต้องการแบบนั้นลูกตังค์ที่กระเป๋าเลย
อ่าเดี๋ยวนะครับป๋ากับเสียนี่มากันสองคนเองเหรอครับ
อ้าวก็มากันสองคนสิน้องจะให้พี่มากี่คน
<laughs> แน่ใจเหรอครับ
พูด
ใช่
ไอ้เหลิมมีใครตามหลังมาเปล่าวะ
แหมระดับป่ากับเสียเนี่ยมีเงินมีทองเยอะขนาดนี้ต้องระดับ very high วี ไอ พี แล้วมั้งครับ
เดี๋ยว
ครับ
ไอ้น้องขอเป็นภาษาไทยได้ไหมอ่ะ
อ๋อระดับ V วี ไอ พี วี ไอพี
โอ
แบ้บ
วีพี
เยอะๆครับแบบยิ่งใหญ่ครับแบบ
จัดมาชุดใหญ่
โอ้โหงั้นเชิญมานั่งในร้านเลยนะครับนั่งครับนั่งครับ
ไอ้เหลิมเอ้ยเหลิมลูกเคยแม่
โอ้โห
หาลูกเคยแบบนี้หาที่ไหนเหลิมเอ้ยหนังสือธรรมะเอาไว้ก่อน
เนี่ยระดับป่ากับเสียมา วี ไอ พี ผมมีนักร้องส่วนตัวมาให้โดยส่วนตัวเลยนะครับ
เดี๋ยวนักร้องเลยนะ
นักร้อง
นักร้องส่วนตัว
โอเค
พอก่อน
เท่านั้น
มึงยามึงยาพ่อก่อนไอ้เห
ใช่ครับ
เพราะ
ลิมจะเริ่ม
ฉันเนี่ยก็เกิดที่หลังพ่อพ่อต้องเป็นผู้เสียสละสิ
ทำไม เฮ้ยไม่ได้ขอดูก่อนเลยขอดูก่อนเลย
พ่อนี่
ใจร้อนว่ะ
จะอยู่ด้วยกันไม่ได้สักกำมัง
พี่ไม่จะแบ่งกันนะ
ไปน้อง
เอามาเอามา
<laughs>
เดี๋ยวดูพ่อว่าจะสมราคาคุยมันหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้
เอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้เหลิมแม่พ่อนี่มันเอวคึกคักคึกคักเฮ้ยเดี๋ยวเอาตังค์มาตังค์มา
นะพ่อนะ พ่อ
เฮ้ย
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
เสียให้มาเลย
เอาไป
เฮ้ยเดี๋ยว สวยปะ
เสียค่ะข้อมือหนูมันเล็กมากเลยค่ะเสีย
สวยอะ
ใบเล็ก
อยากได้ของเสียจังเลยโอ้โห
พ่อ ข้อมือน้องมันเล็กไป
เล็กไปเล็กไปมันเล็กไป
พ่อใหญ่กว่า น้องใส่เลยพ่อ
ว้าว
โอ้โหขอบคุณค่ะโอ้โห
อีหนูอีหนูคนนู้นด้วยคนนู้นด้วยคนนู้นด้วย
พ่อพ่อ ข้างนึงสิมันจะได้เสมอกันอะ
อีกข้างนึงละค่ะเสียค่ะโอ้โห ใส่ให้ด้วยได้ไหมคะ
ทางนี้เนี่ย แปดแสนกว่าบาทเอาไปเลย
โอ้แปดแสนโอ้โห
มาเบามาแล้ว
เสียค่ะเสียเพชรทั้งนั้นเลยค่ะเสียโอ้โหถอดมาเลยค่ะเสียโอ้ย
เสียเขารวยหนู
โอ้ย ขอบคุณนะคะโอ้
อ่อน
ย
ไอ้เหลือเรื่องพ่อพ่อไอ้เหลือ
อ่อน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 
ว้ายว้ายว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว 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 เฮ้ยไอ้เฉลิมทำวัดทำวัดเร็วทำวัด อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตัง
อ๋อ
โอ้ โห ทำวัดทำวัดอยู่
ทำวัด
นี่แม่ชีทำวัดด้วยกัน
โอ้แม่ช
แม่ชีแม่ชีทำวัดด้วยกันไอ้เหลิม้
ี โอ
พ่อ
ทำวัด
ฉันนะบอกพ่อแล้วว่าอย่ามาอย่ามาฉันนะอุตส่าห์เมื่อกี้ฉันจะนั่งสมาธิฉันก็จะนอนจะหลับแล้วพ่อชวนฉันมาทำไมเนี่ย
กูว่า คุณนี่ทับทิมทับทิมเดี๋ยว เดี๋ยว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  ได้เลย
ตาเท้าตาเท้า
โอ้เดี๋ยวฟังฟังก่อนฟังก่อน
ไปสวดมนต์
ก็เดี๋ยวหลวงพ่อพามาก็มากับหลวงพ่อ
อ๋อสวดมนต์วัดท่าแคใช่ไหม
หลวงพ่อพามาก็ไอ้เหลิมไอ้เหลิมก็ต้องจะไม่มาหรอกไอ้เหลิมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ ไม่ต้องพู
โอ้
ด
คุณพี่
ยไอ้เหลิม
แหมนั่งนิ่ง
จ้า
แล้วหลวงพ่อก็หลวงพ่อ
เชียวนะ
เออ
ก็พามาแค่นี้ว่าจะมานุ่นอาจจะตั้งนโมก่อนตั้งนโมทำ
อ๋อ ไหนนี่
เดี๋ยวสวดมนต์
ไหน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 ก็ไหนไหนแล้วใช่ไหม
ใช่
เข้าวัดบ่อยใช่ไหมเราอะ
เข้าทุกวันเกือบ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 ทุกวัน
โอ้เข้าทุกวันเลยเนาะ
ก็เข้าบ่อยคุณหญิงก็
ทำวัดเย็นทุกวัน
ยิน
ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วสวดมนต์ให้ฉันฟังหน่อยส
อะไรเดี๋ยวสวิดมนต์สวดมนต์
สวดมนต์เลย
อิติปิโสภควาเมียยังไม่มาไปหาโคโยตีเฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไรนะ
ไอ้ไอ้ไอ้เหลิมมึงก็ช่วยพ่อหน่อยดิพ่อจะไม่มามึงก็พาพ่อมา
พ่อครับ
อีอี
อ๋อคุณพี่
ครับ
<laughs> แหมคุณพี่
ฟังก่อนฟังก่อน
เห็นตัวอย่างคุณพ่อไหมจ๊ะ
ฟังก่อน
เห็นไหมคะคุณ
พ่อ
ฟังก่อนโอ้
พี่
พอพอดีพี่
ย
มาด้วยความพ่อบังคับพี่มาพี่เลยมาเป็นเพื่อนเขา
อ๋อมาเป็นเพื่อน
เฮ้ย
แตงโมก็รู้พี่คนธรรมะธรรมโมธรรมธรรมะธรรมโม
ไอ้ไอ้
อ๋อ
จ้ะ
ธรรมะธรรมโม
นี่พี่ฝืนมากตั้งแต่ก้าวแรกที่ก้าวเข้ามาเนี่ย
<laughs> จ้าธรรมะธรรมโมเอาอย่างนี้ก็แล้วกันคุณพี่
จ้ะ
ไหนคุณพี่ลองท่องศีลหนึ่งถึงศีลห้าให้แตงโมฟังหน่อยสิจ้า
ศีลหนึ่งถึงศีลห้านะจ๊ะเอ่อเอ่อศีลหนึ่งถึงศีลห้านะจ๊ะ
อ่าจ้าใช่จ้า อ่าศีลหนึ่งถึงศีลห้าจ้า
เอ่อข้อข้อที่หนึ่งเอ่อ สุราเมตดะมะทะปมา
อ่ะ
ทฐานานี ใช่ไหมพ่อ
มันไม่เกี่ยวกับพ่อดิกูไม่ได้มากับมึง
นี่พี่เข้า
จ๋า
อะไรนะ
วัดยังไงเนี่ยท่องศีลหนึ่งถึง
สวดมนต์อะไรนะ
อิติปิโสภควา
ศีลห้ายังไม่ได้เลย
พี่ตกใจจ้ะ
เมียยังไม่มา
ฮะ
ไม่ได้
คุณแม่
ว่ายังไง
เอายังไงดี
แม่
หมดหมดหมดไอ้
ดูสิ
หมด
นี่ตาเท่าแกดูสิเนี่ยอะไรขึ้นหัวแกแล้วเนี่ยงูนะเห็นไหม
กู ฮะ นี่ไอ้เหลิม
จ้าพ่อ
ก็ ไม่อยากจะมาเลยไอ้เหลิมไม่เหลิม
ดูสิ แม่ สร้างภาพแม่ตักบาตรทุกเช้าแม่ทำวัดเย็น
ไม่ได้
พ่อ
นี
นี่
จ๋า
่
คุณพี่
ดูสิ
มันเรื่องของครอบครัวฉันฉันไม่เกี่ยวนะพ่อ
เมียเมียเธอ ฮะ
มันครอบครัวใหญ่ด้วย
ทั้งคู่เลยไม่ต้องมาพูดเลยทั้งพ่อเขยทั้งลูกตา
ที่รักที่รักจ๋า
เออ
ขอโทษ
คุณพี่
โกรธเหรอ
ขอโทษ
ขอโทษอะไร
แตงโมไม่คิดเลยนะว่าคุณพี่จะเป็นคนแบบนี้ไปได้
ขอโทษ
ดูสิทั้งคู่เลย
เออคือพี่พี่ขอโทษได้ไหมอ่ะพี่สัญญาพี่จะไม่ทำอีกแล้ว
ลง
นะ
อืม
ขอโทษ
จ้ะ
ก่อนออกจากบ้านก็ทั้งสัญญา
เออพี่เผลอเผลอไผ
แก้ตัวดีเลยต้องพูดเลยนะ
เอายังไงดีคุณแม่
พี่พี่รู้เท่าไม่ถึงการ
รู้เท่าไม่ถึง
ยัง
ต้องมาขอโทษ
การ
สัญญาพี่จะไม่
เลย
ทำอะไรเลย
ทำแล้วนะให้อภัยพี่นะ
ให้อภัยนะ ที่รักแม่มึง ครั้งเดียวนะ
เฉลิมทำผิด พลาดพัง
มันเจ็บเสียจังกลางใจ
ขอโทษนะ
หัวผัวพังผิด
อย่าโกรธเหลิมเลยนะเหลิมจะไม่ทำอีกแล้ว
โปรดคิดอภัย
จงจำเอาไว้เถิดนา
จ้า
พอเรื่องกำลัง จะออกรถ พอดีก็หมด เวลา